ว่าแสดงว่าทับลงไปตรงนั้น
ตรงขอบตรงนี้
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ย
ดาว แกดูคลิปอะไรของแกฮะ หนวกหูจะแย่แล้ว
คลิปอุบัติเหตุค่ะพ่อถอยรถมาทับลูกตัวเองน่ากลัวน่ากลัว คุณผู้หญิงดูไหมคะ
บ้าเหรอ โรคจิต
รถกระบะถอยมาทับเต็มที่ที่แผ่นหลัง มันเป็นรอยรอยล้อเลยที่เป็นรอยล้อเลยค่ะนั่นคือรอยห้อเลือดนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเอาสีไหนอีกคะ
สีแดงตรงนี้ก็ได้
ได้แล้วตรงนี้ล่ะคะ สีส้มไล่เฉดไปเนาะ สวยมาก
จะเปลี่ยนเป็นสีแดงเลยเหรอคะ งั้นเป็นแดง วาย ร้อยกับ เอ็ม ร้อยเลยดีไหมคะ ค่ะ
คุณแม่คะ หนูขอลงไปเล่นที่สวนได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะงั้นเดี๋ยวพลอยจะรีบแก้แล้วก็รีบส่งให้เร็วที่สุดนะคะ ค่ะ เออดาวเดี๋ยวไปบอกช่างนะว่าโอนเงินให้แล้ว
เนี่ยลูกมันหล่นไปข้างในเนี่ยเข้าไปดูสิ ไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาเข้าไปให้ทั้งต้นทั้งดอก ชัวร์นะเฮีย ชัวร์แน่นอน
นั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละนั่นนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอยังเห็นยัง นั่นแหละนั่นแหละ
จันเจ้า ค่อยๆออกมาค่อยๆออกมาค่ะระวังนะลูก
อ้าว เข้าไปทำไมเนี่ย ซนจริงๆเลยแล้วอะ
วันหลังไม่เข้าไปแล้วนะลูกนะ แกบอกว่าคุณแม่ใช้ให้แกไปหยิบตุ้มหู
เด็กนั่นเพ้อเจ้อ ฉันไม่ได้บอกสักหน่อย
แต่จันจ้าไม่ใช่เด็กขี้โกหกนะคะ
นี่แกก็หาว่าฉันโกหกสิ เออ เดี๋ยวนี้ฉันมันไม่มีความหมายในบ้านหลังนี้แล้วเนี่ย ถ้าเทิดทูนบูชากันนักก็เอามันขึ้นหิ้งบูชากราบเท้ากราบเย็นไปเลยเสร็จ
ฉะนั้นหนูจะเป็นใคร หนูต้องเป็น หนูจะเป็นนางเอก
มันน่าเจ็บใจนะ พูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อ เด็กบ้า
สตรีมแล้วที่ MONOMAX เท่านั้น